สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนและการรายการแคสเกมจัง TV โอเคกลับมากับเกม Kamen Rider Ryuki ครับผม โอเคหลังจากครั้งที่แล้วเล่นเป็นตัวเสือ เสียไปนะผมนี้คุณขอให้เล่นเป็น ซิสเซอร์ครับผมมาผู้ตายในอนาถในซีรีส์ครับผม โอเคไป เฮชิม ผมมาเจอเฟรมเลยนะ มา
勝たなくちゃいけないんだ。
Battle One Fight ฮึบ เริ่มมากูเอาเลย เฮ้ย มาจับรัดคอ กาโดเบนโต ฮึบ เฮ้ย อุ้ยโดน เอาเลยแล้วกัน มา ไฟเบอร์เบนโต ฮึบฮะ หมุนปุ๊บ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  โอ้โหยังไม่ตาย ลืมไปมันใส่การ์ดอยู่เอ้ยมันใส่การ์ดป้องกัน มาตายไหม
これで一人減りました。
โอเค Battle 2 Fight ฮะ ซอสเวน ซอสเวนเหรอไปซะ สไตร์เบนโต กาป้องกันอีกแล้ว เอาไป อึ๊บ เอาไปซะ เอาเวนโต ชนไป กาเบนโต เหลือใบเดียวแล้วโอ้ ดีใส่การป้องกันทัน ไฟเบนโต ฮึบฮะ เกลเป
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไป Stage 2โอดินนะ Battle 1 fight อุ้ย เอื้อ ตัวเดเป็นตัว ลวงลวง การป้องกันเหรอ เอาเลยละกัน ไฟไปเป็นตัว ฮึบ ฮับ บุ๊บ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  เกลเพอ
私の勝ちですね。
โอเค Battle 2 fight ฮึบอุ้ย แม่งตัดล่างอย่างเดียวละมึง ฮึ ซอสเวน มาต่อยเดเวน เอาเลย เอาเลยละกันไฟมันเป็นตก ฮึบฮับ บุ๊บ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  เกลเปอ
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไป stage 3
仮面ライダーだから戦う。
เดินไหนนะ
理由はそれだけでいい。
นี่แหละ ที่โดนปูตัวเองกิน สวยดูเป็นตัว ซอสเว้น เตย การป้องกัน การป้องกันเหรอมา ชน เอาเลยละกัน ไฟมันเป็นตก ฮะ บุ๊บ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  เกลเปอร์
私の勝ちですね。
Battle 2 Fight ฮึอุ้ย จับมาจับกลับไม่โกง สตัวเดเป็นโต มา ล่วง เฮ้ย โหใช่ตามครับ กาดูเป็นตัว เอื้อ ดีใส่กลับป้องกันทัน รู้ดีรู้ดีรู้ดีหลบรู้ดีหลบเข้ามา ตายซะ ไฟเบอร์เบนโต ฮับ บุ๊บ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  กินละเป
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไป stage 4ด่านเดิมนะ ไทเกอร์ battle one fight จับมาจับมา ซอยทเวน แม่งล่วงไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้อาวุธเลยนะ มา อุ้ยโดนจับเอื้อ ไม่ใช้ ไม่กูใช้มึงก็อย่าใช้เลย เอื้อ เรียกสัตว์มา ดีป้องกันทัน มากูมอนกูมั่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกูก่อนกูก่อนกูก่อน กูก่อน ฮึบฮับ บุ๊บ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  เกิดระเบิด
私の勝ちですね。
โอเค battle 2 fight ฮับ มาสตรอยเวน เอาเลยเอาเลยอย่าจับเอาเลยอย่าจับ ฮับฮะ เกระเบิด
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไป stage ที่5ด่านเดิมนะแม่งด่านเดิมมา3 สี่รอบเลย3 รอบหลังนี้เจอ Ryuki อุ้ยเอื้อโดนต่อยหน้า มาจับกลับรัดคอ มาต่อยเว้น ตอดเว้นเลย ต้องเป็นตก มาไม่ใช้แล้ว กูกาป้องกันไว้ก่อนเลย ไม่ใช้กูใช้นะ ไฟมันเป็นตก พับ พับ
私の勝ちですね。
โอเค Battle 2 Fight สอเป็นนี่เหรอ สอดเป็นเหรอมา อารัต มากูใช้มั่ง สวยเบน ฮะฮะ การป้องกันการป้องกันการป้องกันไปซะ อุ้ย ป้องกันไว้ก่อนเลย ไม่ใช้กูใช้นะไม่ใช้กูใช้นะเกือบไปแล้วเมื่อกี้มันกดพอดี ฮึบฮับ เกลเปอร์
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไปนะไม่รู้จะ stage เดิมหรือเปล่า ไม่รู้ฉากเดิมไหม โอเคฉากใหม่นะนี่น่าจะไลอา ว่าละ
俺の占いは当たる。
Battle 1 Fight อุ๊ยเอื้อ โอ้สวินแบบสวินเบนโตเหรอ โอเค สวยเว้น ไม่ได้ใช้ กูไม่ได้ใช้ โดนจับซะก่อน เอาตัวเป็นตัว ไฟเบอร์เบนโต ฮับ
私の勝ちですね。
โอเค Battle 2 Fight สวิปสวิมเหรอ ไป ไปซะ สวยเวน ใช้เลย มาก๊อปเนี่ยจะก๊อปปี้เลย ก๊อปปี้เลย อ่ะ ไม่มึงใช้หรอก นะ เอาเลยแล้วกัน ไฟไม่ได้เป็นตัว ฮับ
私の勝ちですね。
โอเค stage ต่อไป stage 7
まずはお前からだ。
โอเค เจอวอร์เด้นะ มันกิ้งก่า เอ้ยไรเดอร์คำเลียนนะ อะไรวอร์เด้นะ เมื่อกี้กูพูดเลยไปเนี่ยกู มาไม่ต้องสนใจ อาวุธยาวกว่า อุ้ยโดนซูเพก อาร์เบนโต เอื้อกูโดนก่อนเอื้อ ใส่การ์ดป้องกันไว้ก่อนเลย ก็กูตายก่อนอ่ะไม่เลื่อนเลยแค่นี้
お前は美味しい獲物ってことだ。
โอเค Battle 2 Fight ไป อาร์เบโต กูว่ากูโดนละ มา อีเหลืออีกนิดเดียว โอ้โหตายก่อน รอบนี้แพ้
お前は美味しい獲物ってことだ。
มาแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว โยโย่ อู้ มากูมั่ง ตายซะ ฮึบฮะ ปุ๊บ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  เกิดระเบิด
私の勝ちですね。
โอเค Battle 2 Fight โอ้ยโดนซูเพก โดนแล้ว โหเหี้ย รอบนี้แพ้ รอบนี้แพ้เลือดยังเต็มหลอดอยู่เลยมัน
お前は美味しい獲物ってことだ。
โอเค Final Battle หายตัว หายตัว โดนจับซูเพกอีกแล้ว แม่งรู้ดีสัตว์ โอ้โหเหี้ย แพ้รอบสอง เออ
お前は美味しい獲物ってことだ。
แม่งตึงจริงๆ ไม่ใช้หรอกโยโย่ หายตัว หายตัว มาอาโต้เป็นตัว เอาอีกแล้ว เอาละกูโดนอีกแล้วเฮีย โอ้โหมันใช้ก่อน กูไม่ยอมแล้วเฮียกูไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมแล้วตายมาสองรอบ กูไม่ยอมแล้วอีเฮียเนี่ยฮะ
私の勝ちですね。
กูไม่ยอมแล้ว กูไม่ยอมแล้ว เฉพาะไอ้เฮียนี่กูขดอย่างเดียว กูเฉพาะไอ้เฮียนี่กูขดเดียว ขดอย่างเดียวขดอย่างเดียวฮะ
私の勝ちですね。
โอเคกว่าชนะ แทบตาย โอเค final แล้ว ตัวไอโอจา รอบนี้ก็ไม่ยอมละ เสียเวลา เสียเวลากู เสียเวลาใช่ไหม ไปเบรเบนโต
私の勝ちですね。
โอเค Battle 2 Fight มา ปิดฉากท้าย ไฟเบรเบนโต ฮับ บุ๊บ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  แกละไป
私の勝ちです。
โอเคครับผม ยูวิน โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ